รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากวรรณกรรมรางวัลพิเศษ นายอินทร์อะวอร์ด สู่โลกการ์ตูน สร้างสรรค์เพื่อเด็กไทย
แถวตรง
1 2
เตรียมบิน
1 2
ชูปีกเชิดหน้าและพุ่งทะยานสู่เวหา
ก็อยากจะเป็นเหมือนใครๆกางปีกแล้วก็บินไปให้ไกล ไม่อยากจะแปลกและแตกต่าง พยายามฝึกฝนอดทนอย่างมีความหวังสักวันจะบินขึ้นไปบนฟ้า
อยากจะเป็นผู้พิชิตมันก็ไม่ผิดตรงไหนจุดหมายที่เขาว่าไกลมีวิธีจะไปตั้งมากมายเพื่อเรื่องชิวๆ
บินได้ป่ะบินได้ป่ะ
บินไม่ได้หรอกแต่ว่าจิตใจดี
ขนสีแดงอ่ะมีหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ ทำไมเราไม่เหมือนใคร ทำไมเราไม่เหมือนคนอื่น แต่ไม่เป็นไรอ่ะ คนอื่นก็ไม่เหมือนเราเหมือนกัน ใช่ไหม ว่ายน้ำอ่ะดำน้ำอ่ะทำได้ป่ะ
ไม่ได้
จมูกผุบบานๆเนี่ยทำได้ป่ะ
ไม่ได้
เราทำได้เพียงคนเดียว
ใครๆก็เรียกผมว่าครุฑน้อย ตอน พี่เบิ้ม
ตั้งมั่นมุ่งมั่นต้องทันต้องทันเฮ้ยพี่อ้วนพี่ผอมเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว พี่อ้วนพี่ผอมผมมาแล้ว เอาเอ๊ะ ยังไงเนี่ยฮะ อ๋อ ไม่ทันไปแล้วเหรอไม่นะรอผมก่อนอย่าเพิ่งไปหยุดก่อนพี่อ้วนพี่ผอมรอด้วย
เอ้ยเอาสวยแล้วสิเฮ้ยไอ้น้องรอด้วย
เฮ้ย เฮ้ยต้องทันต้องทันเฮ้ย เฮ้ยพี่อ้วนพี่ผอมหันหลังหน่อยสิ อยู่ข้างหลังนี่เอง เฮ้ยกระจายหมดเลยเห็ดเก็บก่อน เก็บให้พี่อ้วนพี่ผอม
เอ๊ะ
โอ้ยหยุดทำไมล่ะผอมฮะ
เสียงเจ้าเปียกอะเจ้าได้ยินหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เห็นจะได้ยินอะไรเลยผอมคิดถึงไอ้เปียกจนหูเพี้ยนไปแล้วล่ะสิฮะคิดมากดูมีแต่ลมฟิวฟิว
ก็คงเป็นอย่างเจ้าว่านะ
ฟิว
ไปกันเถอะเดี๋ยวจะมืดจะค่ำจะหาที่พักลำบาก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ๊ยอีกแป๊บเดียวเก็บแค่นี้แหละไปแล้วไม่รอแล้วว้ายพี่อ้วนพี่ผอม ไม่นะ พี่อ้วนพี่ผอม ผมขอโทษ ผมขอโทษ
ไอ้น้อง
ผมขอโทษผมขอโทษพี่อ้วนพี่ผอมผมมาไม่ทันนะ
ไอ้น้องเจ้าทำดีที่สุดแล้วเจ้าอ้วนกับเจ้าผอมก็คงจะเข้าใจละ
ไม่เอา พี่อ้วนพี่ผอมผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจมาช้านะ ผมขอโทษ
ครุฑน้อย พี่อ้วนพี่ผอมฝากให้เจ้านะครุฑน้อย เอาสิ พี่ผอมกับพี่อ้วนนะเขาฝากบอกว่า
อุ้ย อ้าวนี่ฝากให้เจ้าเปียกด้วยแล้วก็บอกมันว่าวันใดที่มันมีสีขนแบบนี้นะให้มันไปเจอข้าข้างบนโน้น
อุ้ยเจ้าผอมเพื่อนแท้มากเลยเพื่อนรู้ตัวป่ะนี
อุ้ยเจ็บนะเจ้าอ้วนมาดึงก่อนข้าทำไม
่ <laughs> ฝากบอกไอ้เปียกเหมือนกัน <laughs> วันใดมีขนแบบนี้วันนั้นเราจะบินไปฉลองอาหารอร่อยๆกันบนโนนทันที <laughs> นี่
เฮ้ยซึ้ง พี่อ้วนพี่ผอมเฮ้ย พี่อ้วนพี่ผอมแล้วเจอกันนะ ข้าก็จะไปรอพี่บนนู้นเหมือนกัน
โอ้ยอาหารจานเด็ดมาแล้ว <laughs> อร่อยเฮ้ย
อาหารจานเด็ดเหมือนกัน
เฮ้ยแย่เป็นไงนายจริงกินอีกดิกินอีกสิ <laughs> กินเลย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 
ช้าจีแน
<laughs> เป็นไง
่
ต้องเจอกับสุดยอดของมวยไทยท่ากบแผลงสอน
นี่แหละสุดยอดมวยไทย
<laughs> ได้เลย นี่เจอลูกถีบแล้วเป็นไงซึ้งไหมล่ะ
ไป
กลามเป็นมัดๆโอ้ยครุฑจ๋าครุฑจ๋าคือยอมแพ้แล้วจ้ะครุฑจ๋ายอมแล้วจ้ะยอม
เฮ้ย นี่ไอ้กบกระโดดเห็นไอ้น้องครุฑน้อยบ้างหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ ไม่เห็นเลยจะไม่เห็นจริงๆอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้เรื่อง
โย้ยปล่อยก็ไม่บอกก็เจ็บนะ
เฮ้ย หาตัวยากจริงๆเลยครุฑน้อยเนี่ยเจ้าจิ๋วบอกว่ามันอยู่แถวนี้นี่นาหายหัวไปไหนนะเฮ้ยเจ็บใจจริงๆเลยครุฑน้อย
โถ่ นึกว่าจะแน่แน่จริงมาจับไปดิจับไปสิ
บ้านะ คราวนี้ไม่พลาด
มาลองดูกันสักตั้ง มาเลย
โอ้จบ
นี่ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ยูฮูครุฑน้อยอยู่ไหนออกมาหาพายุแล้ว ฮัลโหล ครุฑน้อย แอบมานอนอยู่นี่เองอะไอ้น้อง พักเนี้ยไม่เห็นแวะไปหากันบ้างเลยอะวันก่อนนะพบหญิงหญิงด้วยนะหญิงหญิงยังถามถึงเจ้าอยู่เลยนะไอ้น้องแหมครุฑอะไรก็ไม่รู้ทั้งสวยทั้งมีน้ำใจเหมาะกับครุฑชายชาตรีผู้องอาจอย่างพายุที่สุดเลยเจ้าว่าไหมล่ะไอ้น้อง ไอ้น้องจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนฮะเนี่ยฮะอดหลับอดนอนมาจากไหน
เงียบไปเลยน่า
เฮ้ยหนอยเจ้านี่ คอยดู
กลัวลอกกลัว อย่าตีกัน
นี่แน่
อะไรกันมีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้อะฮะ
ก็จะทำมันแล้วจะทำไมเหรอฮะ
หาเรื่องกันเหรอนี่แน่ระเบิดอะไร
เฮ้ยเล่นอย่างนี้เหรอ
วิญญาณขโมยเข้าสิง
มาเลยงั้นมาดวลกัน
มาเลย
อยากจะเป็นผู้พิชิตมันก็ไม่ผิดตรงไหนจุดหมายที่เขาว่าไกล มีวิธีจะไปตั้งมากมาย
บินได้ปะบินได้ปะ
บินไม่ได้หรอกแต่ว่าจิตใจดี
ส่วนสีแดงล่ะมีหรือเปล่า
ไม่มี
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยลบนี่นะ
มาเลยนี่
เฮ้ย
แน่จริงก็อย่างนี้ดิ สู้ไม่ได้แล้วหนีเหรอ
อย่านะอย่านะ
เต็มเต็ม
เฮ้ยเจอข้าบ้างแล้วนะ
อย่านะ
โดนแน่ นี่นะนี่นะนี่นะ เฮ้ยไปอีกลูกนึง
ไปไม่แน่น
รัวไปเลยเป็น F16 เลยตี
นี่แน่ ถวายแหวนหาไอยรา แล้วตามด้วยไอ้ลูกไม้ตื้อ ตื้อ ตื้อ
หยุดหยุด
ไปไปเลย
นี่ เหนื่อยเหนื่อยจังเลยอ่ะ
ใช่เหนื่อยเหมือนกันเล นะเฮ้ยเหนื่อย
เฮ้ยเลอะเทอะอย่างนี้เราจะล้างออกไหมเนี่ย
ไม่ออกก็ดีเหมือนกันจะได้มีขนสีแดงไงเล่า
ขนสีแดงเหรอ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ เฮ้ยตลกนะ อยากมีขนสีแดง
รู้สึกดีขึ้นบ้างไหมล่ะไอ้น้อง
ขอบใจมากนะพายุ
เล็กน้อยนะไอ้น้อง
ไม่มีพี่อ้วนพี่ผอมเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงต้องทำอะไรบ้างมันงงไปหมดเลยอยากตายจริงๆเบื่อชีวิตอยากตายอยากตาย
นี่แน่ผีจมูกซะเลยอยากตาย
หายใจไม่ออก หายใจไม่ออกปล่อยปล่อยโอ้ยเฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ยพายุเล่นบ้าๆหายใจไม่ออกเดี๋ยวเราก็ตายหรอก
เห็นไหมล่ะจริงๆแล้วอ่ะเจ้าก็ไม่อยากตายหรอกถ้าอยากตายก็คงจะไม่ดิ้นซะขนาดนั้นหรอกใช่ไหมล่ะไอ้น้อง
จริงเนาะ
ขาดอากาศถึงจะขาดใจแต่ขาดเจ้าอ้วนเจ้าผอมเจ้าก็ยังหายใจอยู่ได้นี่นาตอนเนี้ยก็แค่เสียใจก็เท่านั้นเองไอ้น้อง
อ๋อแล้วต้องทำยังไงถึงจะหายเสียใจล่ะพายุ
อนาคตเจ้าต้องคิดถึงอนาคตก่อนสิอย่าลืมนะอนาคตดูนี่ดูข้านี่ข้าพายุเจ้าแห่งความเร็วว่าที่เจ้าเวหาแห่งตำนานครุฑผู้แกร่งกล้าทั่วท้องฟ้านี้ข้าคือหนึ่งเดียวเจ้ามีสัญญาที่จะบินเคียงบ่าเคียงไหล่กับข้ารวมทั้งเจ้าอ้วนเจ้าผอมเราต้องมีความหวังเข้าใจไหม
โอ้โหเพิ่งเห็นเจ้าเป็นอัศวินเท่ๆก็วันนี้แหละเท่ไปเลย
เพิ่งเห็นเจ้าพูดว่าเพิ่งเห็นความเป็นอัศวินของข้าเหรอเนี่ยโอ้ยไม่คำพูดเจ้าทิ่มแทงข้าจนเจ็บปวดเหลือเกิน ข้าจะทนสู้หน้าครุฑอื่นไปได้ยังไงกันช้ำใจ
ได้สิก็คิดถึงอนาคตไงล่ะพายุ <laughs> หัวเราะที่หลังดังกว่า และก่อนจะถึงวันนั้นข้าครุฑน้อยจะทำหน้าที่แทนพี่อ้วนพี่ผอมให้ดีที่สุดและจะเป็นเจ้าเวหาในอนาคตให้ได้
เฮ้ยไม่น่าเลยเราเหมือนสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำสอนครุฑให้ใช้ปีกอย่างนั้นแหละเฮ้ยเพ้อเจ้อไปใหญ่แล้ว
เอาน่ายังไงซะพายุก็ต้องเก่งกว่าเราอยู่แล้วเรายอมให้คนหนึ่ง
ของมันแน่อยู่แล้ว เฮ้ยไอ้น้องเข้าไปในเมืองกันดีกว่า
ฮะ ว่าไง ไปทำไมเหรอฮะ
อ้าวไปเลี้ยงฉลองเพื่ออนาคตยังไงล่ะ
โอ้ยกลับบ้านเถอะคิดถึงเจ้าจิ๋วแล้วอะพี่พายุกลับเถอะนะ
ฮะ โอ้ยเสียดายว่าจะเลี้ยงเวิร์มไฟซะหน่อย
อาจจะเฮ้ย เวิร์มไฟ ไปก็ได้ไปแป๊บหนึ่ง
โอ้ยหอมใช่พี่จิ๋วเ
อะไรอ่ะ เอาชิมก่อนอีก
ทำอะไรอยู่ฮะเจ้าพวกนี้
กำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่ครับ
ดีแหมเรียงหน้ากระดานกันชนะจะคอยกินละสิ อ่ะเอ๊ะเอ๊ะ แปลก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 ตา เอ๊ะเดี๋ยวนับก่อน หืม ข้าว่ามันหายไปตัวหนึ่งแน่ๆ จ้องหน้าสิจ้องหน้า
เยอะ
ไม่ต้องกลืนน้ำลาย แล้วนี่เจ้าครุฑน้อยเนี่ยมันไปซนอยู่ที่ไหน
ถอยดีกว่า
ตอบพี่จิ๋วตอบดิว่าไงล่ะ
เหลือคนเดียวเลย
จะพูดมา
เอาเลยเอาเลย
อ่ะถ้าถามว่าเจ้าครุฑน้อยมันไปเล่นไปซนอยู่ที่ไหนอะตอบข้ามาสิ
คือ
อะไร
ไม่รู้
ช่วยกันหน่อยได้ไหม คือ
อะไรคืออะไร ตัวแล้วมานี่เจ้าครุฑน้อยมันไปไหนฮะข้าถามไม่ได้ยินหรือยังไง
ใช่บ่นถึงเราแน่ๆเลยสงสัยมีคนคิดถึง
ตกลงเจ้าครุฑน้อยมันอยู่ไหนมันไปซนอยู่ที่ไหน
คือว่า
คือนี่เนี่ยคือ เอาตายแล้วฉี่แล้วนี่เจ้าครุฑน้อยมันหายไปไหนบอกข้าสิ คือก็ตอบสิตอบ
ปิ๊งคุณน้อยไปเก็บผลไม้ใช่ครุฑน้อยไปเก็บผลไม้และหาของป่ามาไว้ใช้ครับแม่ครูครับ
ฮะมันไปเก็บผลไม้แล้วมันไปตัวเดียวเนี่ยนะ
คือว่าพวกเรานี่แบ่งงานกันทำนะครับจะได้งานเยอะๆเสร็จเร็วๆที่สำคัญการหาของป่ายังเป็นการประหยัดค่าอาหารค่าใช้จ่ายของบ้านเราด้วยนะครับคุณแม่ครูครับ
เข้าใจพูดประหยัดค่าอาหารเหรอ เฮ้ยอุ้ยจริงลิปสติกรุ่นใหม่ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมกับแม่ครูแล้วนะแดนแจ๊บ ลืมตัว แม่ครูเป็นอะไร นี่ พวกเจ้า จ้องกันใหญ่ คนที่สาม รู้จักประหยัดกันซะบ้างก็ดีเย็นนี้ข้าจะรอดูว่าเจ้าครุฑน้อยเนี่ยมันจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ได้แค่ไหนแล้วพวกเจ้าก็เหมือนกันนะรู้จักประหยัดกินให้มันน้อยๆหน่อยมันจะได้ไม่เปลือง ข้าไปก่อนละ และอยู่บ้านก็ดีๆล่ะ เก็บกวาดให้สะอาด
ว่าไงว่าไงไปแล้วเหรอ
อืม
รอดแล้วรอดแล้วล่ะพวกเรา
นี่แน่ ใครว่ารอดถ้าครุฑน้อยกลับไม่ทันล่ะแล้วถ้าทันแต่ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาด้วยเฮ้ยจิ๋วล่ะไม่อยากจะคิดเลยนั่นเนี่ย
จริงดิ
ครุฑน้อยนะครุฑน้อย
เต็มหน้าเลย so sorry ขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจนะพายุ ขอโทษ
นี่ดีนะที่พวกเราเป็นครุฑ
อะทำไมหรอพายุ
อ้าวกระจามซะขนาดเนี้ยถ้าเป็นนกมีหวังโดนฉีดยาแก้หวัด 2009 แน่ๆเลย
โอ้จามได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
โบราณเขาว่าอาการแบบเนี้ยต้องมีใครบ่นถึงแน่ๆ
หรือว่าจะเป็นแม่ครูแม่ครูแน่ๆเลยอะต้องถาม
เฮ้ยเออจริงหรือว่าเราจะกลับกันเลยดีไหมครุฑน้อย
เวิร์มไฟเราแวะชิมเวิร์มไฟก่อนแล้วค่อยกลับก็ได้นะหอมหอมเฮ้ยลอยมาตามลมเวิร์มไฟเวิร์มไฟมาเลยดีกว่าพายุไปกินเวิร์มไฟกันนะไปเลย
แหม
อ้าวทำไมไม่ตามมาละยืนเท่อยู่นั่นแหละตามมา
แหมไอ้น้องเนี่ยได้กลิ่นหอมๆเป็นไม่ได้เลย
เวิร์มไฟที่รัก อุบัติเหตุรักว้าวมา โอ้ยหญิงหญิงเกือบไปแล้วไหมล่ะขอโทษนะเรารีบไปหน่อยอะจ้า
นั่นครุฑน้อยยังไงก็ขอบใจนะจ๊ะ
ตาร้อนเปล่า <coughs> เฮ้ยไอ้น้อง
ฮะพายุ
อ้าวพายุมาด้วยเหรอ
พายุมีอะไรเหรอฮะ
นั่น
อะไร
มือ
ทำไมอุ้ยว้ายลืมตัว
เฮ้ย
อะไรเล่า
คนเนี้ยพี่ขอ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะจ๊ะหญิงหญิงจะไปไหนเหรอจ๊ะ
หญิงหญิงว่าจะไปซาลอนหน่อยนะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ยซาลอน ซาลอนคืออะไรเหรอพายุ
เอาปะโถไอ้น้องก็ร้านตกแต่งขนตัดแต่งเล็บยังไงเล่าไม่รู้จักเหรอแต่พายุว่าไม่ต้องเข้าซาลอนเสริมสวยหญิงหญิงของพายุก็สวยเด้งกว่าครุฑทุกตัวในหมู่บ้านอยู่แล้วล่ะจ้าสวยสุดสุดสวยเลยล่ะ
แหมพายุหญิงหญิงก็ต้องไปตรวจเช็คสภาพขนกับเล็บหน่อยสิจ๊ะอีกไม่นานก็ต้องผัดขนกันแล้วนี่เนาะ
ผัดขนเหรอ
ก็อยากจะเป็นเหมือนใครๆกางปีกแล้วก็บินไปให้ไกล ไม่อยากจะแปลกและแตกต่าง
อยากจะเป็นผู้พิชิตมันก็ไม่ผิดตรงไหนจุดหมายที่เขาว่าไกล มีวิธีจะไปตั้งมากมาย
แหมพายุหญิงหญิงก็ต้องไปตรวจเช็คสภาพขนกับเล็บหน่อยสิจ๊ะอีกไม่นานก็ต้องผัดขนกันแล้วนี่เนาะ
ผัดขนเหรอ
ใช่
เฮ้ยผัดขน ก็เหมือนพี่อ้วนกับพี่ผอมมาดิ
<laughs> เออใช่ <laughs> เจ้าแห่งความเร็วว่าที่เจ้าเวหาแห่งตำนานครุฑผู้แกร่งกล้าทั่วท้องฟ้านี้ข้าคือหนึ่งเดียว อัศวินผู้ที่จะบินเคียงบ่าเคียงไหล่กับน้องหญิงหญิงตนนี้นี่เอง
อ๋องั้นอีกไม่นานเราก็จะมีขนสีแดงแล้วก็ได้ไปโรงเรียนได้เจอพี่อ้วนกับพี่ผอมแล้วอะสิ
ใช่แล้วจ้า
งั้นก่อนจะเป็นเจ้าเวหา พายุขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงเวิร์มไฟฉลองตำแหน่งว่าที่นักเรียนโรงเรียนฝึกบินก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
ได้เลยพายุ ฉลองก่อนแล้วค่อยไปครุฑซารอน
เย้ ดีใจจังเลยฉลองฉลองฉลองด้วยเวิร์มไฟ
ไปเถอะ
ไปซะเร็วเลย
ไปละ
ไงบ้างคะ
โอ้ no แหมไม่ว่าจะดูมุมไหนท่านทั้งสามก็ดูดีดูดี สมแล้วนะคะที่เป็นลูกของครูผู้มีชื่อเสียงในแวดวงไฮโซสังคมแห่งหมู่บ้านของเรา Oh yes.
สายเลือดผู้ดี นั่นคือสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดแล้วนะจ๊ะ
Yes, alright แล้วแหม หัดแต่งขนแต่งเล็บตั้งแต่ตอนเนี้ย ตอนขนเปลี่ยนเต็มที่เนี่ยต้องหล่อเท่ in trend สุดๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ไม่อยากจะคิดเลย so handsome
ตามหลักการแล้วก็คงอีกไม่นานหรอกนะ
เวลาแห่งการประกาศสิ่งที่เรามีอยู่เหนือกว่าใครๆทั้งนั้น
ถูกต้องแล้วสายฟ้า คุณนายแม่น่ะบอกว่าถ้าได้เข้าเรียนจะจัดฉลองครั้งยิ่งใหญ่ให้เลยนะ
โอ้ตายตายเขาจะเป็นงานที่ใหญ่แล้วก็ต้องสนุกน่าดู เออไม่รู้ว่างานใหญ่โตขนาดนี้เดียนจะได้ชมไปขวัญตาหรือเปล่าคะเอออยากเป็นเซเลบอะค่ะ
ได้สิ ถ้าเจ๊แต่งขนให้ข้าสวยๆเนาะตัดเล็บให้ข้าอย่างดี เจ้าก็จะได้ร่วมงานในฐานะเป็นช่างประจำตัวของเรา
เต็มที่เลยเอามาที่อย่าหลอนเอาแต่ฉันทำเองนะคะอย่างคุณหนูพลูพานี่จะต้องเป็นเดียนถ้าต้องมือชั้นเซเลบชั้นหนึ่งอย่างดิฉันนะคะโอ้
ที่สำคัญนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆได้แน่นอนไม่ต้องห่วง
อุ๊ย น่าอายจัง พอดีมันอิ่มท้องเกือบแตกอ่ะ
เราจะได้รู้กันสักทีว่า ใครจะเป็นเลิศในหมู่อัศวินครุฑระหว่างครุฑอย่างพวกเรากับพวกครุฑบ้านๆค่อยดูก็แล้วกัน
ไม่ว่าจะวิเคราะห์ด้านสายเลือด ชาติตระกูล หรือฐานะ พวกเราก็ชนะที่หนึ่งวันยังค่ำและ
แต่ว่าเราก็ประมาทไม่ได้นะ เพราะไอ้พายุมันไม่ได้มาฉายเดียว พวกของมันน่ะจะมีสักกี่ตัวกี่ตนก็ไม่รู้
จะมาสักกี่ตัวกี่ตนก็ยาก ยากที่จะเจอจรัสในวงการครุฑได้ เพราะพวกมันไม่มีพ่อแม่คอยสนับสนุนอย่างพวกเรา ไว้เจอพวกมันก่อนแล้วค่อยคิดแผนการเข้าใจไหม
ก็ดีเลย ดีมาก
ไอ้พายุ โดนแน่ ไม่พ้นมือข้าหรอก
หัวใจยังไงเล่าพายุ
นั่นน่ะเหรอเพื่อนเจ้าพายุ
ที่แท้ก็ไอเด็กขอทานนี่เอง นึกว่าใครที่ไหนกัน
โอ้ขี้ประติ๋วข้าคนเดียวก็เอาอยู่
ก็อยากจะเป็นเหมือนใครๆกางปีกแล้วก็บิน